สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้จะมาทำแกงส้มปลานิลไข่ปลาดุกเลกับดอกกระหล่ำไข่ปลานำไปนึ่งให้สุกก่อน ปลานิลล้างทำความสะอาดดีแล้ว ดอกกระหล่ำทำเป็นชิ้นตามชอบเลย เครื่องแกงตำเองเผ็ดตามชอบกะปิก็จะตำรวมกับเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นต้มน้ำรอเดือด น้ำเดือดใส่เครื่องแกงส้มลงไปได้เลย ทีนี้ก็จะปรุงรสไปก่อนเลย ใส่รสดี ตามด้วยน้ำปลา เกลือ น้ำตาลทราย เพิ่มความอร่อยด้วยผงชูรส น้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ดอกกระหล่ำได้เลย มีฟองก็ช้อนฟองออก น้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ปลานิลลงไป ตามด้วยไข่ปลา จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวเป็นขั้นตอนสุดท้าย ชิมดูรสชาติปรุงให้ได้ตามชอบเลย เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แกงส้มปลานิลไข่ปลาดุกเลกับดอกกระหล่ำก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ